สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆลุงป้านาทุกท่านเลยนะครับผม วันคืนนี้ก็ได้อยู่กับผมสอสมคนลุยป่าอีกเช่นเคยนะครับ ในค่ำคืนนี้ผมกับ พี่เต้ก็
ผมเต้นะครับ จากช่องคนป่านะครับผม
ครับผมกับพี่เต้ก็จะมาพิสูจน์บ้านร้างอีกเช่นเคยนะครับ ทุกคน ซึ่งในบ้านร้างนี้ผมกับพี่เต้ก็เคยมาแล้วนะครับ
ใช่ครับผมเราก็เคยมาแล้ว แต่รอบนี้เรามาเฉพาะมาด้วยกันนะเรามาแบบคนขี้กลัวมาด้วยกันนะครับผม
ครับผม <laughs> ผมก็กลัวพี่เต้ก็กลัวนะครับทุกคน โอเคครับพี่เต้ไปกันเลย
ตอนนี้นะครับผมก็ได้เข้ามาอย่างบ้านร้างนะ
ตอนนี้เราก็ได้เข้ามาในบ้านร้างแล้วนะครับ ทุกคน ซึ่งบ้านร้างนี้ผมกับพี่เต้ก็เคยมาแล้วนะครับ
ใช่ครับผมแล้วก็ เฮ้ย
เฮ้ย พี่เต้พี่เต้อะไรอะ
ครับ นี่ครับประตูก็เปิดปิดเองเลยแล้วครับผม
พี่เต้ยังไม่ไปไหนเลยประตูเปิดปิดอีกแล้ว สองคนนี้ผมก็กลัวนะ
ใช่ใช่ เดี๋ยวเราจะเข้าไปครับคืนนี้ถึงไม่มีอาจารย์คงนะครับอาจารย์เด่น
ปกติ
เฮ้ย
เฮ้ยอะไรเสียงอะพี่เต้
มัน
พี่เต้อะไร
ดัง ให้มันดังจังวะ รอบนี้มาพระจันทร์เต็มดวงด้วยนะ
รอบนี้ก็มาพระจันทร์เต็มดวงนะครับทุกคน
วันพระใหญ่เลยครับวันนี้ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดู
ปกติเราก็
นี่
จะมากับพี่เด่นกับพี่แทนนะพี่เด้
ใช่เฮ้ย
เฮ้ย เสียงฝั่งนี้พี่เด้
มันสลับไวจังวะ
พี่เด้ เสียงอะไรอะ
ไม่รู้เลย รู้สึกว่าแรงจังเลยนะ
เมื่อกี้เสียงอยู่ห้องนี้นะ
เราไปดูห้องนี้กันนะ เนาะ
เดี๋ยวห้องนี้ก็ไม่มีอะไรนะ ทุกคน
เฮ้ย
เฮ้ย
หน้าต่าง
เฮ้ยเฮ้ย พี่เด้
เฮ้ย
เฮ้ยพี่เด้หลังพี่เด้
หมดเลย รอบๆเลยเนี่ย
ทุกคนตอนนี้ผมกับพี่เต้ก็ได้มาแค่สองคนนะครับผม
ใช่ตอนนี้เรางงเลยเนี่ยมันดังทั่วบ้านเลย
มันดังไปหมดเลยนะครับผมซ้ายขวาหรือข้างหลังเฮ้ยอะไรอะพี่เต้
เฮ้ย
พี่เต้ ผมกลัวแล้วนะ
ใช่เดี๋ยวเรามา เข้ามาในห้องนี้กันนะมาดูห้องนี้ก่อน
โอ้เมื่อกี้ก็เสียงแค่ห้องนี้
มันอาจจะเป็นเพราะลมก็ได้ เพราะช่วงนี้หน้าฝนแล้วมีลมพายุเนาะ
เฮ้ย เมื่อกี้ก็เสียงแค่ห้องนี้นะ แต่สักพัก ไม่สักพักหรอกเสียงข้างหลังเลยทีเดียวอะ
เฮ้ย
เฮ้ยพี่เต้
อะไรวะ
พี่เต้พี่เต้
เสียงทางไหนวะเนี่ยเฮ้ย
เฮ้ยพี่เต้ พี่เต้อะไรอะ
ไม่รู้เสียงทางไหนวะเนี่ย
โอเคนะครับทุกคน ตอนนี้ผมก็ กลัวไปหมดเลยนะครับ
รู้สึกว่ามันจะดังถี่แล้วกันนะ
ดังที่นะ
พรุ่งนี้เราเคยมาเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยพี่เต้อะไร พี่เต้มานี่
โอ้ เฮ้ย
เดี๋ยว
เอาก่อน อะไรวะ
พี่เต้เสียงนี่ห้องนี้ เมื่อกี้มันเสียงห้องนี้นะพี่เต้ เสียงพี่เต้ เสียงห้องไหนกันเนี่ย
ไม่รู้ว่ามันเจอห้องนู้นอีกแล้วอะ
โอเคนะครับทุกคน ตอนนี้ผมก็รู้สึกกลัวมากเลยนะครับผมทุกคน
เฮ้ย
เฮ้ย พี่เต้ปิดไฟรอสักพักก่อนปะรอดูปะปิดไฟก่อน
ไฟอะไรแล้ว
ปิดไฟก่อนแป๊บนึง เราฟังเสียงดิ
เราฟังเสียงใช่ไหม
ฟังเสียง
ปิดไฟเดี๋ยวเราก็จะปิดไฟนะผม
ปิดไฟ พี่เต้
เฮ้ย
พี่เต้ ปิดไฟปิดไฟ
เสียงอะไรวะ
ปิดไฟ
นี่นั่น
ทุกคนได้ยินไหมครับเสียงอะไรพี่เต้ กลัวไปหมดเลยเนี่ยผมเนี่ยขนลุกหมดเลยเนี่ย พี่เต้เสียงนี้พี่เต้นี่
เสียงสัตว์เปล่า
เดินใกล้ๆผมหน่อยนะพี่เต้
เฮ้ย
เฮ้ย
มันทำไมมันไวอย่างว่าเสียงฝั่งนู้นแล้ว
เมื่อกี้มันเสียงฝั่งนี้นะทุกคนเมื่อกี้เสียงฝั่งนี้
เสียงเหมือนคนแก่หัวล้ออะสมถ่ายมาดิ
เฮ้ยพี่เต้ไม่ไหว ทุกคนตอนนี้เสียง
เหมือนคนแก่
โอ้โห
เฮ้ย
เฮ้ย
สม นี่ อะไรกันแน่วะเนี่ย
พี่เต้ผมก็งงหมดแล้วนะเมื่อกี้ก็เสียงแถวนี้นะเสียงนี้เสียงแล้วก็เสียงนุ่นนะ
เราดูในตู้ที่มีคนป่ะ ตู้กระจกเนี่ย
เฮ้ยพี่เต้
อะไรวะเนี่ย
โอ้โหห้องนี้เนี่ย
เพราะเรามาขึ้นวันพระหรือเปล่าวะเนี่ย
ไม่รู้นะ
ไหนดูตู้กระจกตู้กระจกก่อน มีอะไรเปล่าวะเนี่ย
ตู้กระจกก็ไม่มีอะไรนะพี่เต้
กลัวไหมงู ต้องกลัวงูกลัวตะขาบไปฝนตกเลยเนี่ย ก็ไม่มีอะไรนะตู้กระจกเนาะ
พี่เต้ผมรู้สึกว่าเนี่ยผมกลัวหมดเลยนะ
หายใจช้าๆดิหายใจช้าๆตัวเองจะหายใจเร็วนะ
ไม่ใช่ เฮ้ย เสียงตรงนี้แล้วเปล่าพี่เต้
นี่
เฮ้ย
อะไรสม
โอ้โหพี่เต้เสียงหวายจังอะ เมื่อกี้ก็ได้ยินเสียงนู้น เสียงตรงนู้นแล้วก็เสียงตรงนี้นะครับทุกคน
ใช่ มารอบๆเลย ดูห้องนั้น
ผมก็ได้มา กับพี่เต้สองคนนะครับผมกับพี่เต้ก็กลัวพี่เต้อะไรอะ
คนนั้นน่ะ
อะไรอะพี่เต้
คนขาวๆมันตกมาจากไหนอะ
เดี๋ยวพี่เต้พี่เต้อะไรอะ
อะไรผมใจเย็นดิ
ผมก็ กลัวหมดแล้วนะเนี่ย
เราเปิดหน้าต่างดิ เจออะไรไหม
ผมไม่เจอเลยโอ้ย
เฮ้ย รู้ป่ะ ก็ไม่มีอะไรนะ
ก็ไม่มีอะไรนะพี่เต้
ก็ไม่มีอะไร
บรรยากาศตรงนี้ก็จะเป็นโถส้วมที่เราเคยมาในห้องนั้นนะ
ใช่ แต่มันจะรกมากมันจะเป็นป่าหมดเลย
ทุกคนตอนนี้ซึ่งผมกับพี่เต้ก็ได้มา2 คนเองนะครับ
ใช่ครับผมเฮ้ย
อุ้ยพี่เต้
อะไรอะ
พี่เต้ ผมกลัวหมดแล้วนะเนี่ย
เราถอยออกมาก่อนดิ ออกมาข้างนอก ออกมาข้างนอกครับออกมาแล้ว
เดี๋ยว ลองปิดไฟก่อนปะ ลองฟังเสียง
ไปไป พูดหมดเนี่ย
เดี๋ยว โอ้โห ทุกคนตอนนี้ผมกับพี่เต้ก็ กลัวมากเลยนะครับผม
เราเนี่ย
ขวัญอ่อนทั้งสองคนนะครับผมก็เป็นคนที่ กลัวเอ้ยกลัว
เฮ้ย กลับเลยไหม กลับครับผม
เดี๋ยว
อยู่อีกไหมเนี่ย จะกลับเลยวะ
พี่เต้คืนนี้ผมก็ อยากจะลองท้าทายดูนะ
ก็ แล้วแต่แล้วพี่ก็ไม่อยากอยู่นานเฮ้ย
เฮ้ยพี่เต้
รู้สึกว่ามันจะไม่เหมือน
ใช่มันไม่เห
ตอนที่เรามา
มือนตอนที่เราได้มากับพี่เด่นกับ
เฮ้ย
ไม่เหมือนกับตอนที่เราได้มากับพี่เด่นกับพี่แทนนะ
ใช่ นั่นเรามาคนเยอะ
พี่เต้ พี่เต้เสียงอะไรอะ กลัวหมดแล้วนะผมเนี่ยขนลุกหมดเลยนะ
เห็นอยู่ขนลุกหมดเลยเนี่ย แต่ว่า เราจะเดินทางกลับหรือว่าเราจะกลับกันไปเลย
ผมกลัวหมดแล้วเนี่ย พี่เต้จะกลับหรือเปล่า
ก็กลับถ้ากลับก็กลับอ่ะไม่อยู่อ่ะพี่ก็ไม่อยู่
หรือว่าเราจะลองท้าทายคืนนี้ดู
ก็แล้วแต่สมนะ
ไม่ใช่ผม
นี่เนี่ย
พี่เต้พี่เต้พี่เต้
มันคนแก่มันคนแก่เห็นป่ะ
พี่เต้ พี่เต้
นั่น
พี่เต้เสียงอะไร
มันคนแก่ นั่น
เดี๋ยว
มันเสียงรอบๆนั่น
พี่เต้พี่เต้มาดูนี่มาดูนี่
นั่น
ดูก่อนดูก่อน
ผมใจเย็นดิ
ผมก็เนี่ย เดี๋ยวนะพี่เต้
เสียงทางไหนอะ
ไม่รู้อ่ะมันเสียงทางนี้บ้างเสียงทางนี้บ้างนะครับทุกคน ผมก็งงไปหมดเลยนะครับ พี่เต้
เฮ้ยมาเอามาต่อ
พี่เต้
พี่มาโผล่จังวะ
พี่เต้ รอผมด้วยพี่เต้เดี๋ยว รอผมด้วย
พี่เสียงอะไรอะ โอ้กลับเลย พร้อม
เรียกไป
ไป
ครับ
กลับ
โอเคนะครับทุกคน
กลับ เราจะกลับแล้วครับผม
ตอนนี้ผมกับพี่เตี้ยก็
โอ้โหไปแล้ว
กลัวมากเลยนะครับ คลิปนี้ก็ซึ่งจะมีเพียงเท่านี้นะครับทุกคน
ผมกลับแล้วครับ
ผมกับพี่เตี้ย
ไม่ไหว
พี่เตี้ยไป โอเคนะครับทุกคน คลิปนี้ก็จะมีเพียงเท่านี้นะครับผม